เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้ผมชายพีนะครับ วันนี้ผมก็ ไปปัจฉิมมานะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของปัจฉิมเพื่อนๆผมที่ให้ผมมานะครับเยอะแยะเลย แล้วก็มันจะมีพวก ซองนี่นะครับ ที่ยังไม่เปิดมันลุ้นดีเลยเอามาอยากให้ทุกคนได้ลุ้นดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ก็ ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้มีอะไรด้วยข้างในน่าดูนะเปล่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็นของเป็นที่เป็นส่วนรูปนะครับ ผมก็ได้คาเป็นไว้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นฝั่งรูป อันนี้ก็เป็นฝั่งคล้ายจดหมายที่แบบมีของอะไรข้างในเยอะเลยดู ดิ
สวัสดีครับ
10 20 ซองอ่ะ
เราก็ มาดูรูปแรก
ที่เด็ดเลย เรามาดูกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไร
ที่ผม
มัน
ได้จากเพื่อนมานะครับว่าเพื่อนๆผมหน้าตาดีแค่ไหน
น่าสนใจไหมผมว่ามันตื่นเต้นดีนะเดี๋ยวดูดีๆอย่างนี้
อันนี้ก็เป็น
มาดูคนแรกกันนะครับ
รูป
ไม่มีอะไรเลยข้างหลังข้างหน้า
ใครวะ สาวปายน้องปาย
มันจะแกะมาแล้วนะ
ไม่ใช่ไป
ไม่ได้ใส่ไม่แกะ
ปายน้อย
อ๋อแกะไม่ได้มันต้องแกะให้ก่อนสิเป็นเขียนใช่ไหม
เพื่อนผมเองนะครับ6/2นะครับ
แกะ
แล้วก็คนต่อไปใครเนี่ย
นี่ก่อนเข็มมันจะหมด
นี่
เข็มกลัดสิ
บ
เฮ้ยน่าจะเป็นลูกครับทุกคนใครเอ่ย
ี 6/3นะครับ อันนี้ก็เป็น
นี่โชคนะครับ
นี่
นี่ร้องเพลงเพราะมากเลยเดอะทอยมาเองนะครับ
ชายต้า นักฟุตบอลเลย
เดอะทอยยังต้องยอมนะถ้ามันได้ออกลงนะผมบอกตามตรงนะเก็บไว้เอาไว้นี่นะครับนี่
นักฟุตบอลนะครับเก่งเก่งมาก นี่ใคร
อันนี้เหมือนกันไม่มีอะไรอีกแล้ว
นี่ครับ ทีเด็ดเลย
เหมือนกันเลยใส่เหมือนกันครับ เข็มกลัดกร
F นะครับ F
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับก็
ตัวใหญ่มากเลยโอ้โหสุดยอด
ขอโทษด้วยครับแต่ว่ามันสำคัญจริงอันนี้ใครเอ่ย
นี่ ใครวะ
ฟิวนะครับนักฟุตบอลเหมือนกันเลยเหมือนต้าเลยครับเพื่อนกันกับต้าครับนี่
นี่ก็เพื่อน ต่างชั้นเหมือนกัน น้องพลอยไหมจำชื่อไม่ค่อยได้
หล่อๆเท่ๆทั้งนั้น ใส่ไว้เจอแล้วไปซื้อ
อันนี้ก็
นะครับแล้วก็อันนี้ดูเหมือนจะว่ามีขีดๆด้วยนะครับ
ออดลี่นะครับผมนี่
ไม่รู้อะไรจับเข็มกลัดกรอน
ก็รอเอาเรื่องนะครับ
เปิดอ๋อนี่มีความลับด้วยใส่กาวให้ด้วยครับทุกคน
คนต่อไป เจเล่นี่
ฉีกหน่อยละกัน
ตอนนี้เขากำลังเพาะกล้ามอยู่
ว้าว
ตัวผอมๆนี้ไม่ใช่นะ
ดูอันนี้ใครครับปั๊ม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 มีมงกุฎด้วยโอ้โหเทพอูครับโอ้โหนี่ก็เท่เท่ฝั่งเลย
กล้ามนั้นๆเน้นๆก็ คนต่อไปเลย
สุดยอดแต่งรูปสวยมาก
ฟินนะครับนี่
เก็บไว้ ต่อไปนี่เลย
รอดอเลยคือมากดูดีทุกคน
นี่ครับอะไรเนี่ย อันนี้ของใครวะ
เฮ้ยเม็ดนินบังวะ
เพื่อนรัก
นี่ไง
ของซินไหม
โฟกัสดิ
ของซินเพื่อนซินไหม
หล่อมาก
จำไม่ได้เขียนพีให้ด้วยนะ
แล้วก็คนต่อไปเลยนี่
ไม่ใช่พีนี่ นี่พีนะ
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ของซินดิ
หยกนะครับนี่
ของใครวะของดิวของดิวไหม
เพื่อนต่างชั้นเหมือนกันจำชื่อไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ
นี่เพื่อนดิวนะครับนี่ 6/1เหมือนกันทำให้
หยกนะครับ
ตั้งใจทำมากเลยเขียนชื่อให้ด้วยแต่ว่าอยู่คนละชั้นกันนะครับ
เป็น 6/3 แล้วก็นี่เพื่อนผมเอง
ไม่ค่อยสนิทแต่ว่า ไม่ลืมผมเลยสุดยอดสุดยอดมากคนนี้
ชายต้น นะครับ
อันนี้ของใคร ของใครเอ่ย
แล้วก็อันนี้ใครอ่ะ
มินนะครับนี่
ไม่รู้จัก
6/2 ครับเพื่อนกันเลย
น่าจะเป็นรุ่นน้องนะ
นี่ว้าวทุกคนดูดิ
ไม่เคยเห็นด้วย นี้นะครับนี่
จ๊ะเอ๋ คนไหนเอ่ยคนชื่อมินให้เดาครับทุกคน แตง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 อันนี้ผมอยู่กลางเนี่ยผมอยู่กลางมินอยู
ใครวะ บีม จำได้แล้ว 6/2นะครับ
่ ใส่วะ
เอ้ยอันนี้ทำมาบ่อยจังวะ
เอา
อันนี้คนเดิมแต่ว่าคนละที่คนละทางกันนะ
อุ้ย
ฟิล์ม
อ๋อนี่ไงนี่
ไม่ใช่ฟิล์ม
คนนี้
ฟิน
นะครับนี่คนนี้นะ
นี่
เป็นเจ้าของภาพนี้สวยมาก
ผู้ชายแยะ
สุดยอดซาบซึ้งใจ very good
สิงโตนำโชคนะครับผม
ตรงนี้ละกัน เฮ้ยอันนี้แบบมีร้องไห้ด้วยครับทุกคน
คนหล่อไอ้ที
ดูนี่ นี่น่าจะเป็นข่อง ของปลายฟ้าหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะ
ยอด แล้วก็อันนี้ใครเนี่ย
ง่ายมากเลย
มาแบบโหมด dark ๆเลยครับ
ดูนะของใครเอ่ยอะไรวะว้า
ดูโอ้โห
ดิ้ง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 
น่ากลัวครับ
ไปจะไปก็สวยดีนะครับ
ลืมบอกชื่อ
สายไฟฟ้านะจ๊ะ
เนยนะครับเนยนะครับทับสอง
แค่นั้นเองเจ้าสองเฮ้ยอะไรเนี่ยข้างหน้าก็มีมา
นี่ใครวะ
โอ้โหดอกไม้เลยทุกคนดอกไม้ที่อะไรไม่รู้
นี่ลูกน้อง กัน
มันเป็นอะไรนะ สวยมากสวยมาก
ปื้มนะปื้มนี่
เก็บไว้เก็บไว้ คุณดูอันนี้ของใครเอ่ยไม่มี
นักร้องแรปเปอร์ ไง
เนี่ยนี่
แล้วก็คนต่อไปนะครับ
อ่านไม่ออกอ่ะทุกคน
โดโดดีโด
ตุ๊กตา ตัว
นี่
ใหญ่แต่ของ
ครับ
ที่ให้ออกมาจากใจเลยนะ
หนึ่ง นี่อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้มีตุ๊กตาตัวใหญ่แต่ของที่ให้
อันนี้น้องหนึ่งเหมือนกันผู้หญิง
ออกมาจากใจเลยนะ คมบาดใจ
จำชื่อน้องจำชื่อเพื่
ว่าทุกคนดูครับใครเป็น
อนไม่ได้
ใครเอ่ย
<laughs> เพื่อน
แดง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 
แต่คนละชั้นกันไงไม่ค่อยได้สนิทกันแต่ว่า
ของใครเอ่ยอันนี้มีตุ๊กตาตัวใหญ่
ก็เห็นกันอยู่นะครับ
นี่ทุกคน
แล้วก็
กันชัยปินปกหรือฟินนะครับนี่
เพื่อนเหมือนกันเชื้อ
จะเอนี่ครับ
เพื่อนเหมือนกันนะครับ
ก็ คำคมบาดใจ
อันนี้ก็ชื่อ
นี่ก็เหลืออันนี้เยอะเลยทุกคน
อะไรวะ จำชื่อไม่ได้วะ
ของใครอีกไม่รู้เนี่ยไม่มีเขียนเลย ว้าวทุกคนเด้ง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 20 บาท ว้าว อ่ะโอ้นี่ไง1 บาท21 บาทแล้วก็มีด้วย นี่ บีมนะครับเสียบีมนะครับโอ้โหใส่ถึงตังค์20 บาทนะให้เพื่อนตั้งเยอะเลยสุดยอดสุดยอดคนรวย คนรวยวัยรุ่นอเมริกาก็ทำกัน ขอนี้ใครเอ่ยไม่มีอะไรเหมือนกัน ปั๊ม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 ดู อัพนะครับนี่อัพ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  นี่ชื่ออัพนะ นักฟุตบอลเหมือนกันเลย ก็เก็บไว้ตรงนี้ อันนี้ใครเอ่ยเขียนชื่อพีไว้ด้วยนะจ๊ะสุดยอดเลย อันนี้ของซินเลยตั้งใจมาทำให้ด้วยเนี่ยซินพีนะไม่ใช่ผีนะครับทุกคนอ่านดีพีนะผมอ่านที่เรียกผีแล้วเนี่ย ติดอย่างดีเลย สงสัยตั้งใจทำมากกาวติดไม่ออกดึงไม่ออกเลยได้ฉีกอ่ะ โอ้ จะมาดูครับว่าเป็นอะไรเอ่ย อะไรเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนอันนี้มันรูปผมเตะบอล อยู่เอ้ยรูปผมเลย เฮ้ยขอบใจมากเลยซินสวยมากเลยว่ะ สุดยอด ขอบคุณมากว่ะ โอ้โหโคตรเท่อะดูดิถุงเท้าเตะบอลผมเตะบอลแล้วผมถ่ายรูปนี้มันทำเป็นรูปการ์ตูนออกมาขอบคุณครับสุดยอดสุดยอด แล้วตรงนี้เก็บไว้เก็บไว้ โอ้โหตั้งใจทำมากเลยครับขอบคุณครับอันนี้ของใครเอ่ย เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวค่าหันศพนะครับทุกคน <laughs> ผมขับสอบเหมือนกันเลยเพื่อนกันครับอยู่ห้องเดียวกันเลย นี่แล้วก็มีอะไรข้างในอ่ะโอ้ ทุกคนดูดิ อันนี้อะไร ทุกคนครับอันนี้มันคืออะไรครับ น้ำมันพายเหรอหรือว่าอะไรยาดม นี่คืออะไรวะไม่รู้ครับขอบใจมากครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าข้างในมันคืออะไรมันเป็นดอกไม้อะครับนี่ ไม่รู้เลย ขอบใจมากนะสวยมากเลยดูดิ เหลือแค่2อันสุดท้ายนะครับทุกคน มาดูครับว่าข้างในคืออะไร นี่หมังนะครับฉมังนักฟุตบอลกันเลยนี่ เราไหม6/3ครับเพื่อนกันเหมือนกัน อันสุดท้าย ไม่มีชื่ออีกแล้ว นะแกะอันนึง ที่นี้13 14 นาทีแล้ว แกะยากอีกแล้ว แกะง่ายอยู่ พูดเสียงดังไม่ได้ไม่ได้ตื่นนะครับ พี่โบ๊ทนะครับเป็นแฝดกันนะครับทุกคนเป็นแฝดกับโบ๊ทกับบีมนะครับนี่ นี่บีมนะเห็นไหมนั่งกันไหมแฝดกันนะครับทุกคนอันนี้เสียโบ๊ทเสียบีมนะครับเอ๊ะเสียโบ๊ทเสียบีมนี่ หล่อๆกันทั้งนั้นเลยก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละก็ขอขอบคุณเพื่อนๆกับเพื่อนๆที่อยู่ร่วมกันมา3 ปีผมเข้ามา4ก็มา4มา5 6มา3 ปีนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผมสาธุ <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะบอกเพื่อนๆจริงๆก็รักเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสาธุสาธุสองเรานะสาธุครั้งนึงไปปากนะครับทุกคนก็ ไม่มีอะไรจะพูดจริงก็ดีใจครับที่เพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนต่างห้องที่ไม่เคยรู้จักกันแบบเดินผ่านกันเคยเห็นหน้ากันพูดไม่กี่คำก็ เป็นเพื่อนกันเดิมเพราะว่าเรียนชั้นเดียวกันต่างชั้นต่างทับ1ทับ2ทับ3ก็ เพื่อนเหมือนเดิมเป็นเพื่อนครับก็ ขอบคุณที่ ไม่มีอะไรพูดจริงก็ที่นี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ครับ